สวัสดีครับพี่กาญจนาครับ
สสวัส สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมมาอยู่ที่สวนทุเรียนของพี่กาญจนาอยู่ที่กระแจะอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีครับ เห็นทุเรียนลูกดกเต็มต้นอย่างเงี้ยอยากให้พี่กาญจนาช่วยสรุปให้หน่อยว่าหลังจากใช้แมกมาใช้ยังไงบ้างทำไมผลผลิตถึงออกดีมากปีนี้
ครั้งแรก
ครับ
การทำใบใช้แมกมา50ซีซีต่อน้ำ200
ครับ
ใช้ลาวา 150ซีซีต่อน้ำ200 ผสมกับยาฆ่าแมลง แล้วก็ฉีดใบไป ทุกครั้งที่เราฉีด
ครับ ตอนทำใบทำใบไปกี่ชุดใบครับ
ทำใบทำสามใบค่ะ แล้วค่อยทำดอก
พวกเพลี้ยแมลงเป็นยังไงบ้างครับ
พวกเพี้ยแมลงไม่มารบกวน
คือถ้ามีเพลี้ยแมลงกินใบ เราก็ไม่ได้ดอกไม่ได้ผลผลิตแบบนี้แน่นอนใช่ครับผม
ใช่ใช่ ถ้าใบใบไม่ใหญ่ใบไม่หนา ไม่สมบูรณ์เราก็จะดอกจะออกไม่ดี
ครับ
พอถึงเวลาทำดอก พอถึงเวลาเอ่อมีตาปูตาปาออก เราก็เริ่มเปิดตา เปิดตาเราจะใช้แมกม่าลาวา พร้อมไปกับยาเปิดตาทุกครั้ง
ครับ
ใช่ แล้วพอช่วงออกดอกออกทุกต้น ออกเต็มต้นทุกต้นเลย
ครับ
ที่แรกคิดว่าถ้าฉีดลาวาเนาะ
ครับ
กลัวใบมันจะจะออกใบอ่อนเนาะมันไม่ออก
กลัวจะแตกใบอ่อน
ใช่ใบไม่ไหล
ใบไม่ไหลเลย
แล้วสมบูรณ์มากเลยเนี่ย
ช่วงลูกเนี่ยดูแลยังไงครับผม
ช่วงลูกคือเราจะฉีดแมกม่าลาวา พร้อมกับแคลเซียมโบรอน และอาหารอื่นๆ ไปอีกฉีดทั่ว เต็มเต็มต้น
ครับ
ฉีดฉีดใบได้ ฉีดลูกได้ พร้อมไปด้วยกันได้เลย
อืม ตั้งแต่มาใช้แมกมากับลาวาปีแรก เห็นคุณพี่กาญจนาซื้อช่วงหลังนี้ยกลังตลอด ผลลัพธ์ที่ได้ประทับใจไหมครับ
ประทับใจค่ะ คือเราไม่ต้องกังวลแล้วมันมีธาตุอาหารได้กินเยอะ เยอะมากแล้วสมบูรณ์ทุกต้น
อืม คือหลังจากใช้แมกมาลาวาไปแล้วความสมบูรณ์ของใบดอกแล้วก็ลูกเนี่ย คุณพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ทุกช่วง
ให้ ให้เต็มร้อยเลยค่ะใบ
ตอนทำใบก็ให้ร้อย
ใช่
ตอนทำดอกก็คือดอกเต็มแขนงทุกต้นทุกกิ่งทั้งสวน
ใช่
แล้วตอนทำลูกก็คือ ลูกไม่ร่วง ดอกไม่ร่วง
ใช่ ใช่
แล้วก็ผลผลิตที่ทุกท่านเห็นก็คือเต็มทุกต้นเลย
ใช่ความสมบูรณ์ครบ
ครับ เดี๋ยวพี่กาญจนาจะพาไปพิสูจน์
ส่วนน้องชาย ดอกออกดีใบใบดี ตั้งแต่ที่ว่าใบใบไม่
ตั้งแต่ทำใบเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ทำใบ
ครับ
ใบดี ใบเขียวเนาะพอพอใบสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ ดอกเต็มต้น
อืม
เต็มเต็มต้นแล้วพอพอมาถึง หลุนหางแย้หางแย้แล้วก็ขึ้นเกตพอพอเป็นลูก ติดดีไม่ร่วง
ติดดีเหมือนกัน
ครับ
ใช่
ติดดีเหมือนกันโอ้ได้ผลดีเหมือนกัน
ติดดี ใช่
แสดงว่าแนะนำให้ทุกคนที่พี่แนะนำให้สามสี่คนเป็นแบบนี้หมดเหรอ
ใช่ใช่ดอกออกดี
อืม
เหรอ ของแม่ก็เหมือนกัน
ใช่ ใช่ของแม่นั่นแหละที่น้องชายทำมันแหละนั่นก็ออกดีเต็มต้นก็ของคนอื่นเขาล่วงกันของน้องไม่ล่วง
อืม อืม
เออ
ขนาดน้องมาทำทีหลังนะ มาทำใหม่ทีหลัง
ใช่ น้องมาทำใบทีหลังทำใบทำน้องฉีดไม่ได้กี่ที่เลยนะ
เหรอ
พอสามสามข้างสามข้างก็ฟื้นแล้วน่ะ
อืม
อืมครับ
เออ
ฟื้นจากก้านทูบอะนะ
ใช่จากการถู
แล้วก็ทำดอกเลย
ใช่ แล้วพอนั่นก็คือเอาดอก
แล้วก็ลูกยังไม่ร่วงอีก
ไม่ร่วงไม่ร่วง
อืม
อันนี้ตัดแล้วนะ
ตัดแล้วด้วย
เออ
เอาขอขอดูต้นที่ตัดตัดไปกี่รอบแล้วครับผม
ตัดไปข้างหนึ่งแต่ตัดไม่กี่ลูกอะตัดไปหนหนึ่งละ
ตัดไปแล้วก็ยังเหมือนไม่ได้ตัดเลยเนาะเลี้ยงเหลือ ลูกเต็มต้นเลย
ใช้ปีแรกไม่คิดว่า ใบจะสวยดอกจะออกดีแล้วลูกจะติดดีขนาดนี้ ไม่คิดอะไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้นะเหนือความคาดหมาย เพราะว่าสองปีอะสองปีที่ผ่านมา
เป็นยังไงฮะสองปีที่แล้ว
สองปีที่ผ่านมาที่ไม่ได้ใช้แมกมาลาวามันจะออกต้นหนึ่งอะจะออกซีกหนึ่งแล้วอีกซีกหนึ่งก็จะไม่ออก มันจะออกน้อยมากอะลูกมันโตแล้ว
โอ้ครับ
เราให้น้ำตามปกติ ใบจะเริ่มเหมือนเดิมอะใบเขียวใบดีมากเลย
ก็นี่ผมเห็นมาดูใบไม่โทรมเลยขนาดนี้ลูกจะตัดอยู่แล้วนี่
ใช่ ใบไม่โสมเลยอะเนี่ยเดี๋ยวพอพอตัดลูกเสร็จทำใบอะง่ายมากเลย
พาดูต้นนี้หน่อยครับทำไมใบก็ยังสวยแล้วก็ลูกก็ยังเต็มต้นอยู่เลย
ใช้แมกมาลาวาไง ได้ผลทุกต้น ดกดี ลูกสวย
โอ้ มันเบียดกันเลยนะ อันนี้ขนาดคัดแล้วนะนี่นะ
ใช่ใช่
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่กาญจนาหลังจากใช้แมกมาเพิ่งใช้ปีแรกด้วย
ใช้แล้วประทับใจได้ผลเกินคาดที่แรกคิดว่ามันไม่ได้ขนาดนี้
ครับ
เพราะเมื่อก่อนอะที่ไม่ได้ใช้อะผลผลิตไม่ได้ถึงขนาดนี้
คือ
ยอมรับว่า
ทุกปีก็ดูแลบำรุงแบบนี้เหมือนกัน แต่ใช้ตัวอื่น
ใช่ ใช่
ผลผลิตที่ได้
เพราะใบใบเราให้จริงแต่ดอกไม่ออก
ครับ ดอกไม่ออกอ๋อ
ใช่
ทุกปีดอกไม่ออก
เออ ใบอะสวยทุกเอ๊ะทำใบสวยเหมือนกัน
ครับ
แต่ดอกมันไม่ออก แต่ปีเนี้ยพอมาใช่แมกมาลาวาพอได้จังหวะ ดอกออกทันที
แล้วผลผลิต
แล้วมันจะตามมากันเลย ใช่ ผลผลิตได้เยอะมาก เต็มทุกเต็มทุกต้นอะต้นเนี่ยจะต้องห้าสิบห้าสิบฝ่าหกสิบพอเราเราเราผสมแมกมาก็ลาวาไปอะทุกครั้งที่เราฉีดใบอะใบมันจะไม่โสมเลย
ครับ
ใบจะสวยมาก
เห็นพี่กันนาครับเห็นแต่ละต้นดกๆอย่างเงี้ย ในฐานะเจ้าของสวนนี้รู้สึก ประมาณไหนฮะอ่ะ
ประมาณเต็มร้อยไง
เต็มร้อยเลยใช่ไหม
เต็มร้อย
ยิ้มออกเลยเนาะ
ยิ้มออกยิ้มออก ปกติอะไม่เคยตัด มีดแหลกเนี่ยไม่เคยตัดนะ ว่าจะได้ถึงสามตัน อย่างเก่งก็ห้าร้อยหกร้อยโล ปีนี้ตัดมีดแหลกได้ไปสามตัน
อันนี้ขนาดตัดไปแล้วยังเหลือเต็มเต็มต้นอยู่เลย
ใช่ ใบดีมากเลย พอพอฉีดมาเลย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 
ครับ
ใบเริ่มเขียวเริ่มดีเหมือนปกติเลย แมกม่าลาวา เยี่ยม
อืม วันนี้
จ้ะ
ขอบคุณพี่มากครับ